สวัสดีครับอยู่กับเกม OpenTTD เกมที่เราเล่นไปครั้งที่แล้ว ซึ่งบริษัทของเราบอกเลยเลยว่าล้มละลายไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาเล่นด่านทะเลทรายกัน จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ในทุกครั้งที่เราเริ่มเกมมาเราจะเริ่มด้วยการสร้างป้ายรถเมล์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น passive income ที่ดี แต่ก่อนที่เราจะไปไหนไกลเรามาฟังเรื่องราวของเรากันดีกว่า เราคือเด็กอีสานที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้จะเปิดร้านลาบ เพื่อสืบทอดมรดกร้านของเรานั่นเอง แต่เราไม่อยากจะเปิดร้านลาบ เราอยากจะเปิดการขนส่งทางน้ำทางบก และอยากจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนี้ ข้อยสิเป็นราชาขนส่งให้ได้เลย บอกได้เลยว่าความฝันของผมนั้นจะเกิดขึ้นในไม่เร็ววันนี้แน่นอนครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการสร้างถนนเชื่อมเมืองนะครับ เพื่อการขนส่งที่มากขึ้น ดาดาดาดีดาดาดา กู้เงินกับเราสิ รวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โว้งั้นกดเลยครับ โอ้โห รวยแน่นอน อย่างนี้ หลังจากมีโฆษณาจีนแปลกๆขึ้นมา ผมก็ได้ทำการตอบรับไปนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อรถบรรทุกอาหารมาขนส่งภายในเมือง โอ้ สักครู่นะครับ อันนี้ผมเห็นอะไรอยู่อะครับ What the hell?
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันระหว่างรถบรรทุกสองคันนะครับ คันแรกกำลังเข้ามาแล้วครับ คันแรกวนแล้วครับ คันที่สองกำลังตามมาติดๆคันที่สองวนแล้วครับ ตอนนี้คันแรกกำลังนำอยู่นะครับจังหวะนี้คันที่สองจะทำยังไง วนไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้
อ๋ออ๋ออ๋อระเบิดไม่ได้เหรอ โอเค โทษทีแล้วกันครับ โอเค หลังจากที่แก้ได้แล้วก็มาทำเมืองต่อให้เสร็จกันเลยดีกว่านะครับ อ่าทีนี้ แค่รอเวลา ที่เราเติบโต โอเคครับ ในตอนนี้เมืองของเราก็ได้ทำการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รายได้ที่เห็นได้ชัดว่า เพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ ผมหวังว่าจะไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ อ้าว ท่านเจ้าสัวโทรมา
张牙舞爪健身操，祝您健康
อะ อะไรนะครับ ฮะ พื้นที่ผมโดนยึดเหรอ
步步高。
เอาชิปหายแล้วไง
到我们的解放哎，人民翻身当家做主人，咿呀咿自由，呀呀自由啊，人民翻身当家做主人。天上太阳红呀红彤彤。